บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่18เดือนมีนาคมในหัวข้อเรื่อง เราเป็น และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม อพยพบทที่3ข้อ11ถึงข้อ15นะครับ พระธรรมอพยพบทที่3ข้อ11ถึงข้อ15ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ฝ่ายโมเสสทูลพระเจ้าว่า ข้าพระองค์เป็นผู้ใดเล่า จึงจะไปเฝ้าฟาโรห์และ นำคนอิสราเอลออกจากอียิปต์ พระองค์จึงตรัสว่า เราจะอยู่กับเจ้าแน่ นี่เป็นหมายสำคัญให้เจ้ารู้ว่า เราใช้ให้เจ้าไป คือเมื่อเจ้านำประชากรออกจากอียิปต์แล้ว เจ้าทั้งหลาย จะมานมัสการพระเจ้าบนภูเขานี้ ฝ่ายโมเสสทูลพระเจ้าว่า เมื่อข้าพระองค์ไปหาชนชาติอิสราเอล และ บอกพวกเขาว่า พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านทั้งหลาย ทรงสั่งข้าพเจ้ามาหาท่าน และเขาจะถาม ข้าพระองค์ว่า พระองค์ทรงพระนามว่าอะไร ข้าพระองค์จะตอบเขาอย่างไร พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสว่า เราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น และพระองค์ตรัสว่า ไปบอกชนชาติอิสราเอลว่า พระองค์ผู้ทรงพระนามว่า เราเป็น ทรงใช้ข้าพเจ้ามาหาท่านทั้งหลาย พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสอีกว่า เจ้าจงกล่าวแก่ประชากรอิสราเอลดังนี้ว่า พระเยโฮวาห์ พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่าน คือพระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัค และพระเจ้าของยาโคบ ทรงใช้ให้ข้าพเจ้ามาหาท่าน นี่แหละ เป็นนามของเราตลอดไปเป็นนิจ นี่แหละ เป็นอนุสรณ์ของเราตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์ คุณผู้ฟังครับ พระนามของพระเจ้านั้นไม่ใช่เพียงแค่ใช้เพื่อระบุถึงพระองค์เท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดเผยถึงพระลักษณะ และพระอุปนิสัยของพระองค์อีกด้วยนะครับ เมื่อโมเสสเผชิญหน้ากับพระเจ้าในพุ่มไม้ที่มีไฟลุกโชน พระองค์ทรงเรียกพระองค์เองว่าเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น หรือเราเป็น นะครับ นักวิชาการได้กล่าวว่าคำภาษาฮิบรูนี้ก็สามารถแปลได้ว่าเราจะเป็นอย่างที่เราจะเป็น นะครับ ความเป็นจริงอันน่าทึ่งประการหนึ่งใน พระนามนี้คือพระเจ้าทรงอยู่เหนือกาลเวลา และยิ่งไปกว่านั้น พระองค์ไม่ทรงได้รับผลกระทบใดๆจากเวลา แม้ว่าโดยพระเมตตาแล้วพระองค์ได้ทรงเลือกที่จะกระทำพระราชกิจ ภายในกรอบของเวลาก็ตาม ความจริงนี้นะครับได้รับการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับในพันธสัญญาใหม่ที่เราได้อ่านพบว่าพระเจ้าผู้ทรงอยู่เดี๋ยวนี้ผู้ได้ทรงเป็นอยู่ในกาลก่อนผู้จะเสด็จมานั้น และผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดได้ตรัสว่าเราเป็นอัลฟาและโอเมกา คุณผู้ฟังครับในตัวของมนุษย์ที่ชื่อเยซูนั้นพระเจ้าผู้ทรงอยู่เหนือกาลเวลา ได้ก้าวเข้าสู่กาลเวลาเพื่อประทานชีวิตนิรันดร์ซึ่งไม่ได้ถูกจำกัดไว้ด้วยเวลาให้กับเรา คุณผู้ฟังครับ แจ็คซึ่งเป็นศาสตราจารย์ด้านปรัชญาและก็วรรณคดีที่ฉลาดปราดเปรื่อง เขาประกาศตัวว่าเป็นผู้ไม่เชื่อในพระเจ้าตอนอายุ 15 ปีและในวัยผู้ใหญ่ก็ยังยืนกรานที่จะปกป้องความเชื่อว่าไม่มีพระเจ้าของเขานะครับ เพื่อนคริสเตียนหลายคนพยายามที่จะโน้มน้าวเขาแต่แจ็คบอกว่า ทุกคนและทุกสิ่งล้วนเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คุณผู้ฟังครับแต่เขาต้องยอมรับว่าพระคัมภีร์แตกต่างจากวรรณกรรมและเทพนิยายอื่นๆเขาเขียนถึงพระกิตติคุณว่า หากว่าเทพนิยายกลายเป็นความจริงเกิดขึ้นจริงๆก็คงจะเป็นเช่นนี้ คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมอพยพบทที่ 3 ได้กลายเป็นพระคัมภีร์บทที่มีอิทธิพลต่อแจ็คมากที่สุดนะครับพระเจ้าเรียกโมเสสให้นำชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ โมเสสถามพระเจ้าว่าข้าพระองค์เป็นผู้ใดเล่าจึงจะไปเฝ้าฟาโรห์ พระเจ้าตรัสว่าเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น พระธรรมตอนนี้เป็นการเล่นคำ ชื่อที่ซับซ้อน แต่สะท้อนถึงการทรงสถิตอยู่นิรันดร์ของพระเจ้าตั้งแต่ปฐมกาล น่าสนใจนะครับที่ต่อมาพระเยซูก็ทรงสะท้อนสิ่งเดียวกันเมื่อพระองค์ตรัสว่าเราเป็นอยู่ก่อนอับราฮัมเกิด คุณผู้ฟังครับ พระธรรมตอนนี้ส่งผลอย่างลึกซึ้งต่อแจ็ค หรือที่เรารู้จักกันดีในนามของ C.S. Lewis นี่คือทั้งหมดที่พระเจ้าเที่ยงแท้แต่พระองค์เดียวทรงจำเป็นต้องบอก คือบอกว่าพระองค์เป็นผู้ซึ่งเราเป็น ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตนั้นลูอิสยอมจำนนและยอมรับว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้า นี่คือจุดเริ่มต้นการเดินทางของลูอิสไปสู่การต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ คุณผู้ฟังครับ บางทีเราอาจจะสงสัยในความเชื่อเหมือนลูอิส หรืออาจจะมีความเชื่อแบบอุ่นๆไม่เย็นไม่ร้อน เราคงต้องถามตัวเองว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ซึ่งเราเป็นจริงๆในชีวิตของเราหรือไม่ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิด และใคร่ครวญดูว่าการได้ยินพระเจ้าตรัสว่าเราเป็นมีความหมายต่อชีวิตของคุณอย่างไรบ้าง และ ส่งผลต่อวันข้างหน้าของคุณอย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์เข้ามาหาพระองค์ด้วยความยำเกรงว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ซึ่งเราเป็นในชีวิตของข้าพระองค์ และข้าพระองค์ ไม่มีผู้ใดอีกนอกจากพระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้น จึงอธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงภัตกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ ไม่มีน้ำใด ที่จะงดงามไปกว่า พระองค์ผู้ทรง เมตตา พระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่เหนือกาล เวลา ข้าแต่พระเจ้า ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ไม่มีน้ำใด ที่จะงดงามไปกว่า พระองค์ผู้ทรง เมตตา พระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่เหนือกาล เวลา พระองค์เป็น ซึ่งพระองค์เป็น คือไม่มี ผู้ใด จะเทียบเทียม พระองค์เป็น ซึ่งพระองค์เป็น ผู้สร้างฟ้า และจักรวาล ผู้ทรงสมควรแก่การนมัสการผู้ทรงคู่ควร แก่คำสรรเสริญ ข้าแต่พระเจ้า องค์ผู้สูงสุด พระองค์ทรงเป็น ป้อมปราการที่แข็งแกร่ง พระองค์ผู้ทรง เมตตา พระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่เหนือกาลเวลา พระองค์เป็น ซึ่งพระองค์เป็น คือไม่มี ผู้ใด จะเทียบเทียมพระองค์เป็น ซึ่งพระองค์เป็น ผู้สร้างฟ้า และจักรวาลผู้ทรงสมควรแก่การนมัสการผู้ทรงคู่ควร แก่คำสรรเสริญ พระองค์ผู้ทรง เมตตา พระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่เหนือกาล เวลาพระองค์ผู้ทรง เมตตา พระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่เหนือกาล เวลาพระองค์ผู้ทรง เมตตา พระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่เหนือกาลเวลา พระองค์เป็น สิ่งพระองค์เป็น คือไม่มี ผู้ใด จะเทียบเทียมพระองค์เป็น สิ่งพระองค์เป็น ผู้สร้างฟ้า และจักรวาลผู้ทรงสมควรแก่การนมัสการผู้ทรงคู่ควรแก่คำสรรเสริญผู้ทรงสมควรแก่การนมัสการ ผู้ทรงคู่ควร แก่คำสรรเสริญ